วันนี้มาเล่น ที่ Hua Hin ประจวบคีรีขันธ์ซอย 71/1 มีคนเล่น kitesurf สนุกสนาน ลมดี อากาศก็ดี ลมไม่แรงเท่าไรแล้วอากาศเย็น น้ำก็เย็นนิดหน่อย เล่น kitesurf ที่นี่มีโรงเรียนสอน kitesurf รูปนี้ผมถ่ายด้วย DJI Action 4 Cam มันถ่ายรูปสวยนะ สีสวย อันนี้เป็นเครื่องวัดลม แล้วที่นี่มีว่าว เป็นว่าวจริงๆ แต่มันเรียกว่า kitesurf มาเล่น ที่ซอย 71/1 มันเล่นไม่ยากเท่าไหร่ มีครูสอนระบบ ความปลอดภัย และก็ระบบว่าวทุกอย่าง สนุกมากเลย นี่ผมนั่งดูทั้งวันเลย ก็เล่นได้ด้วย มาเล่น ที่ซอย Hua Hin 71/1 Kiteboarding Asia ติดต่อเขาได้ @KBA.